ทำขนมเผือกมะพร้าวอ่อนกินกันสูตรนี้อร่อยทำง่ายเนื้อเหนียวนุ่มหนึบนำไปนึ่งก็ได้จี่ก็ได้ไปทำกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นเครื่องบดสับค่ะ เผือกนึ่งสุก สามร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งมัน ห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งในสี่ช้อนชา ตามด้วยกะทิ สามร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ปิดฝาเครื่องบดสับค่ะ บดสับได้เลย เริ่มจากเบอร์เบาๆก่อนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดี เข้ากันดีแล้วก็ปั่นเบอร์แรงได้เลยค่ะ บดสับไปสักพักนะคะ เปิดฝาออกค่ะ ปาดขอบโถลงแบบนี้หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ปั่นต่ออีกสัก สามถึงสี่ วินาทีนะคะ ก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ หลังจากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิม ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ กระทะไม่ต้องรอให้ร้อนนะคะ รองก้นกระทะด้วยเผือกหรือว่ามะพร้าวอ่อนตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เทเนื้อขนมทับลงไปให้เต็มหลุมเลยนะคะ แล้วก็โรยด้านหน้าด้วยงาขาวงาดำคั่วค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาหม้อไว้ได้เลยนะคะ เช็คว่าขนมของเรากลับด้านได้หรือยัง ให้เปิดดูได้เลยนะ ถ้าด้านล่างขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วให้พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาสักสามรอบค่ะ จี่ให้กรอบให้เกรียมนะคะ จะอร่อยมากๆเลย ถ้าใครสนใจกระทะสี่หลุมใบนี้กดเข้ามาดูได้เลยค่ะ ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบลหรือว่าคอมเมนต์ไว้ ถ้าใครฟังสูตรขนมไม่ทันกดเข้ามาสูตรขนมได้ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ